ใครจะไปเลี้ยงไหวกินอาหารวันละสี่ห้าหกเจ็ดมื้อไม่ทำอะไรเลย และสมัยนี้ไอ้ขี้ข้างนอกไม่ได้นะต้องเอากระบะทรายมาต้องขี้ในกระบะทรายเท่านั้น อาหารเปลืองแล้วใส่ขี้เปลืองแล้ว และต้องพาไปอาบน้ำด้วย ฉะนั้นฉันไม่ไหวแล้ว
ขอสวบยุ้มหัว มีมีแมวเป็ดหรือยังจ๊ะ มีแมวเป็ดหรือยังเอ่ย มีแมวเป็ดหรือยังนะ มีแมวเป็ดหรือยัง มีแมวเป็ดหรือยัง แมวเป็ดตัวอ้วนๆตูตาอุ้มไม่ไหวหน้ากอดหน้าเอาไปปล่อยวัด มีแมวเป็ดหรือยังฮะ มีหรือยัง สนมีแมวเป็ดหรือเปล่า สนเปล่า อยากโดนสวบหรือยัง อยากโดนสวบหรือเปล่าจ๊ะ
เจ้านายให้หมูแปดดอบบี้ ดอบบี้มีเจ้านายแล้ว ดอบบี้เป็นอิสระ
แม่ไม่ถูกหวยเลยอ่ะอีกแล้ว แต่ว่าหนูก็พูดมั่งไม่ได้ แต่ว่าหนูให้กำลังใจแม่เสมอเลย แล้วก็ตลอดไปมันต้องถูก หนูโดนแม่ทำโทษเลย เพราะว่าแม่ด่าว่าปากดีไปว่าคนนั้นคนนี้เดี๋ยวก็จะไม่มีเพื่อนเล่นหรอก แล้วก็ไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าแม่เล่นหวย